ประชาชนชาวจันทบุรีค่ะยังคงร่วมการกุศลกับร้านธารากาชาดกันอย่างล้นหลามโดยทางอำเภอนายอามค่ะได้รับมอบหมายให้ดำเนินการจัดกิจกรรมเมื่อคืนที่ผ่านมาค่ะ ที่ร้านธารากาชาดสนามกีฬากลางอำเภอเมืองจังหวัดจันทบุรีในงานวันสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชรำลึกและกาชาดจังหวัดจันทบุรีประจำปี 2556 ยังคงสนุกสนานโดยเฉพาะร้านธารากาชาดมีประชาชนร่วมลุ้นรางวัลมากมายมีรางวัลใหญ่รถมอเตอร์ไซค์เครื่องใช้ไฟฟ้าออกทุกคืนซึ่งวันที่ 5 มกราคมจะเป็นคืนสุดท้ายของงานปีนี้โดยมีนางทองพินขันอาสานายกเหล่ากาชาดจังหวัดจันทบุรีอำนวยความสะดวกและมอบรางวัลพิเศษมีผู้โชคดีได้กลับบ้านหลายรายมอเตอร์ไซค์ออกคืนละ1คันไม่นับรวมรถจักรยานเครื่องใช้ไฟฟ้าพัดลมทีวีตู้เย็นเครื่องซักผ้าขณะที่ร้านนิทรรศการของหน่วยงานราชการและอำเภอต่างๆก็ได้รับความสนใจจากประชาชนนักท่องเที่ยวไม่น้อยไปกว่ากันโดยเฉพาะปราสาทผีสิงของสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดจันทบุรีที่หมอพยาบาลเจ้าหน้าที่ยอมแต่งตัวเป็นผีร้ายที่ตายเพราะความประมาทจากโรคที่สามารถป้องกันได้แต่งกันแบบเนียนมากเยาวชนประชาชนแห่ต่อคิวเข้ามาชมมากมายการจัดงาน 9 วัน 9 คืนมีเงินสะพัดไม่น้อยกว่า 20 ล้านบาทป่าเป้าบิงโกกลับมาสร้างสีสันให้กับงานประจำปีเหมือนเคย สำหรับกิจกรรมบนเวทีของร้านธารากาชาดเมื่อคืนที่ผ่านมาทางอำเภอนายอามได้รับมอบหมายให้รับผิดชอบด้านการประชาสัมพันธ์ซึ่งได้รับเกียรติจากนายโกศลโมมา รองนายกองค์การบริหารส่วนตำบลนายอามนำข้าราชการเจ้าหน้าที่ปฏิบัติหน้าที่กันอย่างพร้อมเพรียง